สวัสดีมิรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็อยู่ในตัวอยู่ในการรีวิวตัวละครที่มีคนขอมาค่อนข้างเยอะที่สุดละตั้งแต่ทำไอ้ช่วงรีวิวตัวเก่าๆมาเนี่ยก็มีคนขอมาค่อนข้างเยอะมากๆนั่นก็คือทันจิโร่ร่างชุดฟ้าทันจิโร่ปานวาลีหรือจะเรียกอะไรกันแล้วแต่นั่นเองนะอ่ะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำการรีวิวเป็นทันจิโร่ร่างฟ้านี้1ดาวลุงนั่นเองนะก็เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าพวกรายละเอียด skill อะไรเป็นไงแล้วก็พลังเนี่ยตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ดันพลังนะแล้วก็เพิ่งอัพมาสดๆเลย <laughs> เราได้ทำการสังเวยชิโนบุ support เราจากตอนแรก4ดาวลุงเนาะ สังเวยไปเหลือ1ดาวลุงนะเพื่อจะมาทำการอัพทันจิโร่1ดาวลุงให้ทุกๆคนดูนะแล้วก็เรายังมี เขาเรียกว่ายังมีหินเหลืองเหลืออีกไว้ทำตัวอื่นๆได้แล้วกันนะก็นั่นแหละตามนั้นมาก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel แล้วจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูการทางด้านของทันจิโร่ ชุดฟ้าทันจิโร่ปานวาลีนั่นเองนะอ่ะ ก็ ถามว่า เดี๋ยวเอาย่อๆก่อนถ้าถามว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งไหมบอกก่อนเลยว่าณ meta ปัจจุบันอ่ะมันไม่ได้เก่ง มันไม่ได้เก่งแต่ว่าถ้าใครเล่นเซิร์ฟใหม่ๆแล้วคุณสุ่มได้ทันจิโร่ร่างเนี่ยเยอะๆมันก็พอ เอามาเล่นได้อยู่พอเอามาเล่นได้แต่ว่าถ้าถามว่าณปัจจุบันอ่ะมันมีคนเล่นไหมมันไม่มีคนเล่นหรอกส่วนมากเขาก็อัพมาเนี่ย1ดาวลุงเพื่อจะเอาเลเวลตัวละครนี่ เลเวลหมู่ตอนเนี้ยผมอัพตัวละครมาลุงอ่ะค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็เหลือ น่าจะเหลืออีกสัก 8-9 ตัวมั้งที่ยังไม่ทำการอัพถึง1ดาวลุงก็เดี๋ยวเราต้องทำการอัพทุกตัวให้1ดาวลุงอยู่แล้วเพื่อมาทำการอัพเลเวลส่วนนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ใช้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเราเลยจะมาทำการอัพแล้วก็รีวิวพวกตัวละครที่หลายๆคนขอมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอัพเลเวลกันอีกทีนึงแล้วกันนะเรื่องนั้นอ่ะมาเดี๋ยวเรามาทำการปรับทีมก่อนแล้วก็เดี๋ยวปรับอาวุธด้วย น่าจะเหมือนเดิมเดี๋ยวนะ ชิโนบุโอเค ชิโนบุแล้วก็ทันจิโร่อ่ะเอาเป็นทีมนี้แล้วกันเกียวเมเอามายืนให้แล้วกันนะหรือว่าเราควรเอาเกียวเมออกแล้วเอาสีอื่นเข้า ผมว่าเกียวเมมันน่าจะแรงไปเอาดาคิดีกว่าเอาดาคิมันเป็นตัวยืนเอ๊ะแต่ว่าถ้าดาคิ buff มันก็ไม่ครบเอาเกียวเมดีกว่าอ่ะเป็น buff จะได้เยอะๆหน่อยแล้วก็เกียวเมมีเอฟเฟกต์กับตันด้วยทันจิโร่มันจะได้เก่งแล้วก็ถึกขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วกันมาประมาณนี้เกียวเมเดี๋ยวเอามาเป็นตัวยืนค้ำให้แล้วกัน ไอเทมที่เราจะเอาไปเซตอสูรน่าจะดีที่สุดนะ แล้วก็อันนี้ hand blade เอาจริง hand blade ผมว่ามันก็ เอาไปก็ได้ <laughs> ด้วยความที่ status มันค่อนข้างเยอะกว่าอันอื่นเนาะ hand blade อ่ะ เกียวเมไอ้พวกนี้เดี๋ยวถอดของให้แล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องเด่นมาก อันนี้เอาไว้ มา ทันจิโร่ มา ปั๊บปั๊บ สลับของสลับของ อันนี้ handblade ส่วนอันนี้ก็ต้องเอาเป็น combo กับ agility จะ speed เยอะขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้ไม่ปลดนะ ใครจะปลดก็ปลดนะ แต่กูไม่ปลด มา โอเค ก็ดันพลังได้ประมาณนี้แล้วกันนะ2ล้าน4กว่าๆนะ ก็ถือว่ากลางๆแล้วกัน อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ก็อ่ะ skill ดาวรุ้งเอาเป็นทางด้านของ regroup นะ เป็นสายมาตรฐานอยู่แล้วนะนี้ มา เดี๋ยวเรามาดู status พลังโจมตีอยู่ที่ 330,000นะ อาจจะน้อยกว่าตัวอื่นๆหน่อย แต่ว่าตัวละครเนี่ยมันเลือดค่อนข้างเยอะ เลือดอยู่ที่4ล้าน2นะ แล้วก็ def อยู่ที่1,900กว่าๆนะ def ก็ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ speed กลางๆ แล้วกัน1,600กว่าๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อน skill 1นะ Six Form Whirlpool กังหันน้ำหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้นะ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวกลางแล้วก็ เดี๋ยวนะ rear ผมไม่แน่ใจว่า rear มันแถวหน้าหรือแถวหลังนะอ่ะสร้างความเสียหาย2แถวแถวแถวกลางกับ rear น่าจะเป็นหลังนะแถวแถวแถวกลางกับแถวหลังนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 210%แล้วก็มีโอกาส 40%ที่จะ stun คู่ต่อสู้นั่นเองนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 40% ส่วน passive อันแรกนะก็คือเป็นเพิ่ม HP Attack แล้วก็ Critical นั่นเองนะ ส่วนทางด้านของ ulti นะ แบบฟอร์มที่ 10 นะมังกรอะไรสักอย่างไม่รู้นะ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด 150%แล้วก็บวก 20%ใส่ศัตรูที่มีสถานะ debuff นั่นเองนะเป็นตัวที่ เล่นกับทีม debuff ได้เช่นเดียวกันมา ทางด้านของ passive อันสุดท้ายนะก็คือ ฮิวเลือด 10%ถ้าเราฆ่าคู่ต่อสู้ได้นะ แล้วก็จะได้รับไออันหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเมื่อฆ่าได้ถึงจะได้รับสถานะหรืออะไรนะ ก็คือเป็นสถานะความโกรธนะ damage จะเพิ่มขึ้น 15%จนจบการต่อสู้ไม่สามารถถูกลบล้างได้อ่ะมันสามารถเก็บได้สูงสุดเนี่ยคือ5 stack นะ stack ละ 15%เท่ากับว่า5 stack ก็ 75% อ่ะใช่ไหมวะ 30 60 75อ่ะถูกละ 75%นะ ที่ damage สามารถเพิ่มได้สูงสุด มาถัดไปจะเป็นทางด้านของอาวุธของสวมใส่เอาเป็นของเซตอสูรมานะแล้วก็ rune เอาเป็นทางด้านของคีกับล้างซีซีมา แล้วก็เป็นทางด้านของเจาะเกาะกับ เมื่อคีมีโอกาสไล่โจมตีอ่ะส่วนทางด้านของเคนโดใส่เป็น combo กับ speed นะส่วนทางด้านของอาวุธ EX ถ้าใครจะอัพนะ ถ้าปลดขั้นแรกก็คือ skill ย่อยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 220%แล้วก็ ถ้าเป็นเลเวล 10 เนี่ย เมื่อเลือดต่ำกว่า 30%จะได้รับ damage resist เพิ่มขึ้น 20%ต่อเนื่อง 2 turn ไม่สามารถถูกลบล้างได้ แล้วก็มีผลแค่ 1 ครั้งใน battle เท่านั้นนะ ก็คือต่อถ้าเลือดเราลดต่ำกว่า 30 มันก็จะได้ damage resist เพิ่มขึ้น 20 แล้วก็ถ้าเราได้รับการ heal จน damage จนเลือดเด้งไป 100% ต่อให้ลดลงมาต่ำกว่า 30 อีกครั้งหนึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่มีผลนะ เพราะมันมีผลแค่ 1 ครั้งต่อ battle เท่านั้น แล้วก็เลเวล 20 บวก speed 20 นะ แล้วก็ถ้าเลเวล 30 เนี่ย ulti จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นอีกจาก 150 เป็น 162% นั่นเองนะ ก็ถือว่าเพิ่มมานิดนึงอาวุธเฉพาะอาวุธ hollow ใส่เป็นทางด้านของ handblade แล้วกัน คอมมาก็เลเวล 50 ทุกอันนั่นเองนะ ส่วน skin ก็ไม่มีนะ ไม่ต้องไปหวังกับตัวละครแบบนี้นะ <laughs> เอาจริง อันนี้ขอพูดหน่อยนึงนะ ตัวละครหลักทีมของพวกพระเอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่ วาลี เดี๋ยวจะให้ดูนี่ก่อน ตรงนี้ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่ วาลี หรือว่าจะเป็นทางด้านของทันจิโร่ คังุระแดน ทันจิโร่ ปานตะวันสองล่างเนี่ย อ่ะ แล้วก็เนซึโกะร่างนี้ อย่างน้อยก็ยังดีนะที่เนซึโกะอสูรน่ะมันยังเก่ง อ่ะ แต่ว่าทันจิโร่น้ำ ทันจิโร่ชุดเขียว ทันจิโร่ชุดธรรมดา แล้วก็เนซึโกะอันนี้ แล้วก็ไอหมูปากอะเซนิสึเนี่ย ตัวหลักแม่งไม่มีตัวไหนเก่งเลยซักตัวนะทีมพระเอก พวกมึงไม่ควรมาเป็นพระเอกในนี้มาก เพราะฉะนั้นแล้วหวังกับระดับ SP ไอพวกนี้พอสมควรนะว่าทำระดับ SP พวกนี้มาขอให้มันเก่งหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยภาคสุดท้ายเนี่ยไอพวกเนี้ยคือตัวหลักๆทุกตัวเนี่ยมันได้สู้กับพวกข้างขึ้นลำดับสูงๆหมดทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้มันมาเก่งขึ้นกว่านี้หน่อยนึงนะ จะได้ <laughs> ทีมหลักมันจะได้ทีมตัวหลักมันจะได้เด่นในเกมหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าเอาตัวอื่นมาเด่นแล้วไอ้พวกนี้มาฆ่าทิ้งหมดนะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้มันมีอันนี้หนึ่งครั้ง โอเคช่าง เอ้ย อันนี้เรา เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่ะ ใส่ชินบุไปคืน โอเค มา เดี๋ยวเรามาข้ามเซิร์ฟ ข้ามเซิร์ฟก็มีแค่คุณนิกเยอะสุด อ่ะ เดี๋ยวเรามาตีกับคุณนิกดีกว่า สัก 2-3 รอบนะ จะได้ดูว่ามันเก่งยังไงนะ สำหรับทางด้านของทันจิโร่นะ อย่าไปหวังมากนะ มา แต่ว่านี้เรามีเกโกะมาทำ debuff ให้อยู่นะ แปลว่าทันจิโร่เราก็จะตีแรงขึ้นอยู่ เกโกะทำ debuff ไป แล้วก็ทันจิโร่จะได้ตีพวก debuff แรงขึ้น มาถึงก็วืดไป2ดอก ปั๊บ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  โอเค ไม่โดนซีซี ปั๊บปั๊บปั๊บ นั่น โดน stun ไปจนได้ ไม่ล้างด้วย ถึง turn ต้องล้างหน่อยละ ล้างซีซี ล้าง โอเค มา อ่ะ เป็นแถวกลางกับแถวหลัง หรือว่ามันสุ่มอะมันสุ่มสร้างความเสียหายกี่ตัวไม่แน่ใจนะ หรือว่ามันตีแถวกลางกับแถวหลังเลย ทั้งหมดเลย มันก็ไม่ได้บอกด้วยสิ อ่ะ ตีไปก่อน ปั๊บปั๊บ แต่ผมรู้สึกว่าร่างเนี้ยมันกระจอกกระจอกนะ ไม่มีร่างไหนแม่งเก่งเลยอะทันจิโร่เนี่ย ร่างคางูระแดน ไอ้ร่างชุดเขียวตอนย่านเรืองลมก็พอ damage ได้อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นอะ อ่ะ debuff ไปก่อน ปั๊บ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  ตอนนี้เราต้องอวยทันจิโร่ไว้ก่อน debuff ไปเยอะๆ โอเค เกียวเมเรายังยืนสบายอยู่ มา ตี ปั๊บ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  โอเค ไม่โดน แต่ว่าเราโดน debuff ไปอะ โดนพลังโจมตีไปหน่อยนึง ไม่เป็นไร เอสโก ฮิวมา ปาบเขาให้ ทีนึง แล้วก็เหยียบหน้าเข้าไปให้ มาฝั่งนู้น เอาคืน เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะแรงหรือเปล่า โป้งเข้าไป มา โป้งเข้าไป 3 ล้าน 3 ล้าน 5 ตัวก็ตัวละ 600,000 เนาะ 6 5 30 3 ล้าน ก็ถือว่ากลางๆนะ ผมว่าแรงอยู่ เอาจริงแรงกว่าเซนิสึ เอ๊ะ ไม่ใช่แรงกว่าสิ พอๆกัน ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่าพอๆกัน แต่ว่าจากที่ดู2ตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทันจิโร่เนี่ยน่าจะถึกกว่าเซนิสึ เซนิสึเนี่ย ตีแรงกว่า เซนิสึตีแรงกว่า ทันจิโร่เนี่ยมีความถึกเยอะกว่า แล้วก็ทันจิโร่เรายังเก็บ stack ไม่ครบด้วย เดี๋ยวนะผมขอดู buff ก่อน เหมือนจะไม่มี stack เลยนะ เหมือนมันต้องฆ่าศัตรูได้ก่อนนะ มันถึงจะได้ stack ดูจากนี้แล้วมันไม่มี stack ตัวละครของมันเลย ตีเข้าไป โอ้แล้ว meta ปัจจุบันนี้ทันจิโร่มันจะไปตีใครตายวะ ถามจริง มันจะไปเก็บ stack จากไหนวะเนี่ย ตั้ง5 stack 4 stack 5 stack ในขณะที่เก็กโกะ support เราตีแรงกว่าทันจิโร่อีกอะ อ่ะ ตีเข้าไป ตีเข้าไป เนี่ย อ่ะ อยู่นะ 200,000 กับ 100,000 อันนี้ 500,000 อ่ะ ตีประมาณ 500,000 เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวต้องรอดูตอนเก็กโกะ แต่เกียวเมก็ตีเบากว่านะ เพราะเกียวเมถอดของนี่หว่า อ่ะ เก็กโกะ ขัง ขังใคร อ้าว ตายเลย โอเค ช่างมัน มา ฮิวมา ทันจิโร่ ได้เวลาทุบ อ๋อ แปลว่ามันสุ่มสร้างความเสียหายสิ เมื่อกี้มันสร้างความเสียหายแค่แถวหลังอย่างเดียวนะ อากาศะไม่โดน buff ทันจิโร่มันหน้าตาเป็นยังไงวะ ผมไม่เห็น buff มันเลย ปั๊บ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  อ่ะ debuff กันไปก่อน อย่าเพิ่งตายนะฝั่งนั้นน่ะ โอเค ได้อยู่ โดนตัดฮิวเข้าไปในสโกะฮิวไม่ขึ้นเลยอะฝั่งนู้น <laughs> ดูดิ ถ้าปกติเนี่ย มันจะต้องฮิวแล้วแบบแทบจะเต็มหลอดกันหมดเลยนะ แต่ว่าเนสโกะฝั่งนู้นคือแบบโดนตัดฮิวไปด้วย ฮิวแบบแทบไม่ขึ้นเลย อ่ะ ฮิวขึ้น ปาบเข้าให้ ฮิวไปอีก ปาบเข้าให้ โอ้ตายไปเลยเว้ย ไอชิโนบุ มา สับเข้าไป2 ล้านก็ตัวละล้านนะก็ถือว่าได้อยู่นะ ulti ตัวละล้าน แต่จริงมันควรจะแรงกว่านี้แหละเพราะว่าอากาศะมันไม่โดน debuff นะมันเลยดูเบาลงไปหน่อยนึงอ่ะเฮ้ย damage ได้อยู่นะไม่ได้แย่นะ เทียบกับเกียวเมที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย <laughs> ก็ damage 11 ล้านก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถือว่าโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวผมขอลองเอาเกียวเมออกนะ เอาเกียวเมออกมันขาดตัวธาตุลมใช่ไหม เราเอา ไซมิเข้า เอานี้ดีกว่า อันนี้น่าจะได้ buff เก่งขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ว่าเราไม่มี buff กัปตันนะดิ buff กัปตันเราไม่มีเดี๋ยวผมขอดู buff กัปตันแป๊บหนึ่ง อันนี้มันจะได้ damage resist กับ attack อย่างละ 7% แปลว่าถ้าเอาเกียวมีใส่มันจะตีแรงขึ้นกับถึกขึ้นอย่างละ 7% เนาะแล้วถ้าเป็นทางด้านของโอบาไน เรา1เท่ากับประมาณ เท่ากับ เดี๋ยวนะผมขอนับดาวก่อน5 10 15ประมาณ16ดาวไม่ถึง17ประมาณนี้ก็ได้ HP กับคีอย่างละ 5% ไม่น่าจะ work เท่าไหร่แฮะ แต่ถ้าเราเดี๋ยวนะผมขอลองปรับทีมก่อนว่าไหนมันจะดีสุด ถ้าเป็นอย่างนี้ทันจิโร่เราจะได้7กับ5แล้วก็อันนี้อีก เป็น14กับ9 14กับ9ก็ยังถือว่าน้อยกว่าอยู่ดีนะผมว่า เดี๋ยวนะ14กับ9อันนี้เป็น11กับ8แล้วก็บวกกันอีกอย่างละ7อันนี้ยังไงอันนี้ก็น่าจะได้เยอะกว่าอยู่ดีนะอ่ะเอาเป็นแบบเดิมไปมาเดี๋ยวเรามาลองอีกสัก รอบแล้วกัน ลองคนอื่นบ้าง เผื่อมันจะเกิดบ้างนะ อ่ะ ทุบไป แล้วก็ขังไม่ติด ทุบไปอีกทีนึงโอเคไม่เป็นไร แล้วก็เบิ้ลไปอีกทีนึง ชิวๆทันจิโร่กูบอกว่ายังชิวอยู่ เอาจริงผมว่ามันมีความถึกในตัวของมันสูงอยู่นะ อ๋อแปลว่า skill ย่อยทันจิโร่มันสุ่มโจมตีแถวกลางกับแถวหลัง2เป้าหมายน่าจะเป็นประมาณนี้มันไม่ได้โจมตี2แถวกลางกับแถวหลังทั้งหมดมันโจมตีแค่สุ่มโจมตี2เป้าหมายแถวกลางกับแถวหลังประมาณนี้โอเคเข้าใจละ มา debuff กันไปก่อน แล้วก็เบิ้ล debuff อีกทีนึง ปับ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  ทั้งทำ debuff แล้วก็ล้าง buff ของคู่ต่อสู้นะเกียโกะคือผมใส่มาแบบว่าอันทประโยชน์มากต่อให้มันไม่มีการ heal จากตัวละครมันนะแต่ว่ามันยังมีประโยชน์จากส่วนอื่นอยู่มันเป็น support คนละตำแหน่งกับทางด้านของเนซึโกะ อ่ะปับปับมาทันจิโร่ โอเคฝั่งนู้น heal มาก่อน ทีเดียวพอ โอเคเบิ้ลอีก เบิ้ลอย่างนี้ทันจิโร่เราก็อดเก็บ stack สิ มา โนคุคิว แบบฟอร์มที่10โอ้5 ล้านเฮ้ย5 ล้านก็เฉลี่ยตัวละล้านอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคเกียวเมมาแม่งทุบทีเดียว6 ล้านไอ้สัตว์ ทันจิโร่ดูหงอยไปเลยอะ เฮ้ยแต่ว่าเฉลี่ยตัวละล้านก็แรงอยู่นะ ไม่ได้เบานะเฉลี่ยตัวละล้านเนี่ยได้อยู่ โนคาถาเลนโกคุ800,000มา ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วก็หิวเลือดตีเข้าไป หิวมาอีก ต่อยเข้ามา อันนี้มันได้เก็บ stack บ้างเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะขอดู stack มันก่อน Battle Law Mountain Shadow ได้อยู่นะได้ stack อยู่อ๋อมันเป็นสถานะปานานี้4 stack อยู่นะนี่สถานะนี้ เขาก็ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ อ่ะทำ damage ไปได้อยู่ที่9 ล้านนะก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าศัตรูมันตายค่อนข้างไว ทีมคุณบอมเนี่ยค่อนข้างอ่อนกว่าของคุณนิกนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอาจจะยืนรับ damage ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าตอนจังหวะ ulti เมื่อกี้ดอกละ1 ล้านอ่ะอันนั้นถือว่าแรงอยู่นะผมว่าไม่ได้เบานะถือว่าได้อยู่อ่ะก็สรุปเลยถามว่าตัวละครมันเล่นได้ไหม meta นี้บอกก่อนเลยว่าเล่นไม่ได้ <laughs> ตัวละครมันกระจอกเกินไปนะ meta เนี่ยเล่นไม่ได้แต่ถ้าใครเล่นเป็นเซิร์ฟใหม่แล้วก็คุณสุ่มได้ตัวละครเนี่ยเยอะๆสามารถทำ1ดาวรุ้งได้ก่อนตัวละครอื่นๆอย่างเงี้ยหรือว่าตัวละครในทีมหลักคุณเนี่ยยังไม่มี1ดาวรุ้งทั้งทีมคุณสามารถเอาตัวเนี่ยที่คุณสุ่มได้เยอะๆเนี่ยไปเล่นได้ก่อนถึงมันจะไม่ใช่ตัวที่ติด meta damage ไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยังพอเล่นได้ damage ก็ยังถือว่าพอมีอยู่อ่ะ damage ถือว่าพอมีอยู่แล้วก็มีความถึกในตัวของมันเองนะก็ถือว่าเล่นได้ถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่ๆแต่ถ้าเซิร์ฟปัจจุบันก็อัพ1ดาวรุ้งเพื่อเอาเลเวลตัวละครทีมหลักก็พอนะไม่ต้องไปสรรหาในการอัพแบบผมก็ได้นะ <laughs> อ่ะก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้ละกันนะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist แบงขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม